การที่เรามาฝึกอบรมบ่มใจเราให้เหมือนมะม่วงที่มันแก่จัดและเราเอามาบ่มเวลาที่มันสุกมันก็จะหอมหวานฉันใดแต่ระหว่างทางที่มันจะสุกเนี่ยมันต้องอดทนและอดกลั้นอย่างมากเหมือนกับมะม่วงที่เขาอยากให้สุกพร้อมๆกันเนี่ยเขาต้องเอาแก๊สมาวางเป็นจุดๆแล้วก็เอาผ้าคลุมเพื่อที่จะให้มันร้อนแล้วเราก็จะได้สุกเหมือนๆกันก็เรียกว่าสุกไล่ๆกันเวลาที่เราจะทานรสชาติจะไม่เหมือนกันแม้นจะสุกเหมือนกันแต่ข้างในรสชาติจะไม่หวานเหมือนกันเหตุก็เพราะว่ามะม่วงบางลูกอ่ะมันยังอ่อนอยู่อ่ะแล้วเราไปรีบเด็ดมาบ่มอ่ะลูกถึงจะสุกก็คือถึงจะครบเจ็ดวันอะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อะไรแต่มันก็ได้อะไรอะไรนะเหตุผลเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณให้เราได้รู้ว่าการที่เราต้องต่อสู้กับกามคุณทั้งห้าอันมีรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันยังตกตะกอนนอนเนื่องอยู่เวลาที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็พยายามจะชักจูงเราให้ไปอยากทานนู่นนี่นั่นอยากจะไปนู่นนี่นั่นคือมันจะทวนขึ้นมานะขอให้เข้าใจนะลูกว่าเขาเรียกว่าทวนอาสวะกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในก้นบึ้งบาดาลใจเรามันจะบีบเค้นขึ้นมามันจะทวนขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราน่ะได้เห็นเห็นว่าอ๋อเรายังเหลือตัวนี้อยู่ทีนี้ถ้าเป็นนักปฏิบัติที่ยังไม่เข้าใจพอเห็นสัญญาเก่ามันขึ้นมาเนี่ยก็ไปปรุงแต่งเพิ่มและรอคอยที่จะไปทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้นั่นเขาเรียกว่าสร้างภพให้กับตัวเองไว้สู่อนาคตที่จะไปในสิ่งที่ตัวเองได้ตั้งใจไว้ดีหรือไม่ดีก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาสร้างภพเอาไว้แล้วคือเขาไปจ่อรอไว้แล้วว่าอนาคตเนี่ยเขาจะไปกินไอ้เนี่ยเขาจะไปทำไอ้เนี่ยมันสร้างเหตุเขาเรียกว่าสร้างเหตุเอาไว้แล้วเพื่อรอผลเช่นเดียวกันกับบางคนอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็เดี๋ยวจะกลับแล้วก็พยายามอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวแต่ขอให้รู้ว่าคนที่อยู่กับปัจจุบันและก็อยู่กับตัวเองได้ดีเนี่ยมันก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีคือวันหน้าเวลาจะเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ยท่านก็จะระงับดับได้ไวขึ้นอันนี้จากประสบการณ์ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะคะแม่เองก็ยังเพียรอยู่นะยังเพียรอยู่ยังเหลือก้นบึ้งบาดาลใจที่คอยจะเข้าไปรู้ให้ไวและตัดให้ไวจะได้ไม่ต้องยูเทิร์นกลับมาเพื่ออะไรอะไรอีก